ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี สุขุสุขคนที่เก่านะครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกันนะครับเป็นวันที่หกเดือนมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับมื้อนี้ตรงกับอ่าวันอังคารแรมสามค่ำเดือนเจ็ดนะครับจะเป็นเดือน ฝรั่งมื้อนี้ก็ อ่าวันที่หกเดือนหกปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับตองหกด้วยครับเด้อมื้อนี้ระวังเด้อหกหกเพื่อหาเทียหกหก มาครับมื้อนี้เลขงาม ครับวันนี้ก็จะมาให้แนวทางนะครับแนวทางหมู่บ้านนะครับแนวทางหมู่บ้านนี่ก็เข้าตัวเดียวนะครับหาสี่สี่ห้าเนาะ เอาวันนี้ก็สิมาให้แนวทาง ฮานอยต่อ แนวทางฮานอยมื้อนี้ ได้ตัวใดแน่ก็ได้ อ่ะ เก้าเก้านะครับ เก้าเก้า เก้าศูนย์ สี่สาม เก้าสี่นะครับ แล้วก็ สามหก สองหกนะครับเจ็ดสี่ แล้วก็ สามเจ็ดนะครับนะอันนี้ก็เป็นสองตัวเนาะ ส่วนเลขสามตัวนี่กันไปที่เก้านะครับเป็นเก้าเก้าสี่นะครับ เก้าเก้าสี่ สามหกหกครับเอา ส่วนตัวเด่นมันนี่นะตัวเด่นมันนี่มีเก้าศูนย์ สี่สาม เก้าสี่ อ่าสามหกนะครับ ส่วนตัวเด่นสามตัวมันนี่เนาะสามหกหกนะครับเอา อันนี้ก็นำไปพิจารณาลองมึงเนาะ ว่ามัน ครับ ผู้ใดมักกะจัดผู้ใดขัดกะจังผ่านนะครับเนาะคลิปนี้ก็บ่สนับสนุนการเล่นการพนัน อันนี้ก็เป็นแนวทางของ เอ่อแอดคำนวณนะครับเนาะอ่า ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ที่เก่านะครับเนาะอ่า มีหยังกะ พูดคุยกันเข้ามาได้นะครับทาง อ่าคอมเมนต์นะครับฝากถามอิหยังก็ได้นะครับเนาะหรือสิเป็น เอ่อแอดส่วนตัวก็ได้นะครับอ่า inbox กันเข้ามาก็ได้เนาะ สำหรับมื้อนี้ก็คงบ่มีหยังหลายครับอ่าผู้ใดซื้อน้อยใดแค่นั้นคือเก่าครับผมอืมให้โชคๆมั่นๆคือเก่าเนาะ สำหรับมื้อนี้ผมกล่าวคำว่าสวัสดีครับ